สวัสดีค่ะ นางละพัฒน์ทัศน์รัตนศิริ รองผู้อำนวยการฝ่ายมัธยมศึกษา โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยา ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน เข้าสู่รั้วโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยา นาวาแห่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์ และเป็นบ้านหลังที่สองที่อบอุ่นเสมอค่ะ โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาทั้งตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยคณะท่านผู้บริหารได้เล็งเห็นความสำคัญของนักเรียนและก็ความแตกต่างระหว่างบุคคล ก็เลยได้ ให้มีสายการเรียนทั้งหมด สี่ สาย สายการเรียนที่หนึ่งคือสายการเรียนวิทย์คณิต สายการเรียนที่สองคือสายการเรียนศิลป์ภาษาจีน สายการเรียนที่สามคือสายการเรียนทั่วไป และสายการเรียน สุดท้ายนะคะคือสายศิลป์สร้างสรรค์ สำหรับมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็แบ่งเป็นสี่สายเช่นกัน สายการเรียนที่หนึ่งคือสายการเรียนวิทย์คณิต สายการเรียนที่สองก็คือสายการเรียนศิลป์คำนวณ สายการเรียนที่สามคือสายการเรียนศิลป์ภาษาจีน และสายสุดท้ายก็คือสายการเรียนศิลป์ประยุกต์ จะสังเกตว่า ทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย การแบ่งสายการเรียนจะเกื้อกูลกันคือเป็นพื้นฐานในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม และเป็นการเรียนเพื่อเข้าสู่กระบวนการตัดสินใจเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งเป็นพื้นฐานการสร้างอาชีพสร้างอนาคตของนักเรียนต่อไป นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามที่เลือกเรียนสายการเรียนต่างๆ เพื่อเป็นพื้นฐานในการที่จะเลือกเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้า และหก ว่าตัวเองมีความชอบและมีความถนัด ทางด้านไหน เมื่อนักเรียนรู้ว่าตัวเองชอบและถนัดทางด้านไหนก็จะได้เลือกสายการเรียนที่ตรงกับความสามารถ และสามารถพัฒนาต่อไปเป็นอาชีพได้ ส่วนรายละเอียดของแต่ละสายก็จะมีคุณครูประจำชั้นแต่ละชั้นให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านการดูแลช่วยเหลือทางด้านอื่นๆ โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยา ไม่ได้ดูแลนักเรียนเฉพาะทางด้านวิชาการ หรือไม่ได้ให้ความรู้เฉพาะวิชาการอย่างเดียว โรงเรียนและคุณครูทุกท่านรวมถึงคณะผู้บริหารได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของนักเรียนของผู้เรียนแต่ละคน เพื่อต้องการให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ เป็นผู้ที่อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ด้วยดี ทนต่อสิ่งเร้าต่างๆ ส่วนทางด้านการดูแลด้านอื่นๆ เช่นทางด้านการมาเรียน ทางด้านความปลอดภัยในระหว่างเรียน คือโรงเรียนมีมาตรการทุกอย่างในเรื่องของการมาเรียนของนักเรียนตอนเช้าก็จะมีคุณครู และคุณครูเวรคอยอยู่ตามจุด เพื่อที่จะดูแลทั้งนักเรียนเข้ามาโรงเรียน แล้วก็การเล่นตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับประถมหรือระดับมัธยม คุณครูจะดูแลอย่างใกล้ชิด สำหรับการกลับบ้านตอนเย็น ก็จะมีคุณครูเดินส่งสาย นักเรียนเป็นสายๆแยกตามสายกลับบ้านนะคะสำหรับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โรงเรียนก็ได้กำหนดมาตรการให้นักเรียนทุกคนใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดทุกครั้งที่สัมผัสสิ่งต่างๆ และที่สำคัญโรงเรียนตระหนักถึงความปลอดภัยในการอยู่ร่วมกัน ก็ได้มีการฉีดยาฆ่าเชื้อซึ่งสั่งตรงมาจากต่างประเทศ ทุกวันทั้งตอนเช้าตอนเย็น และเปิดเทอมมาก็จะเพิ่มตอนกลางวันด้วย เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ แล้วก็ฝากท่านผู้ปกครองช่วยแจ้งให้นักเรียนนะคะ เตรียมแมสหรือหน้ากากอนามัยติดตัวติดกระเป๋ามาทุกวันอย่างน้อยสามแผ่น เพราะว่าหน้ากากอนามัยถ้ามันมีอาการอับชื้นหรือมีการเปียกเหงื่อก็ต้องเปลี่ยนทันทีเพื่อความปลอดภัย แล้วก็สุขอนามัยสำหรับเจลแอลกอฮอล์ที่โรงเรียนก็จะมีเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่ผสม จะมีลักษณะหนืดๆซึ่งบางบางคนนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะแพ้ก็เตรียมของใช้ส่วนตัวมาก็จะดีมากค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองแล้วก็คณะครูและนักเรียนในโรงเรียนประเทืองทิพย์ทุกคนเพื่อที่เราจะได้เรียนกันได้อย่างปลอดโรคปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวสิริรัตน์บุญเกื้อนะคะ เป็นครูประจำสายวิทย์คณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะสำหรับสายวิทย์คณิตนะคะ เนื้อหาการเรียนก็จะจะเหมือนเจาะลึกลงกว่าทุกสายนะคะ ก็คือจะแตกแขนงออกเป็นชีวะเคมีนะคะ แล้วก็ฟิสิกส์ อันนี้จะเรียนตั้งแต่ม หนึ่งถึงม สามนะคะ แล้วทีนี้แต่ละวิชาเนี่ยก็จะเรียนวิชาเป็นพื้นฐานไปก่อนเนาะเพื่อเตรียมพร้อมที่จะเข้าม สี่ ในสายวิทย์คณิตนะคะ ในแต่ละโรงเรียนสำหรับแผนการเรียนสายวิทย์คณิตนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามวิชาย่อยนะคะ ก็จะมีฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะ ซึ่งเราจะเรียนปูพื้นฐานเพื่อต่อเนื่องไปในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ในสายวิทย์คณิตข้างหน้าค่ะ แล้วทีนี้ก็จะมีวิชาเพิ่มขึ้นมาอีกวิชาหนึ่งนั่นก็คือคณิตเพิ่มเติม ซึ่งจะเรียนเฉพาะสายวิทย์คณิตเท่านั้นนะคะ ฟิสิกส์ก็อย่างเช่นการเกิดแรงนะคะ เรื่องที่จะเน้น เคมีก็จะเรื่องตารางธาตุนะคะ เป็นการปูพื้นฐานก่อนเนาะแล้วก็ชีวะก็จะเรียนเกี่ยวกับสรีระร่างกายนะคะ ระบบต่างๆภายในร่างกาย รู้ว่า อะไรเป็นเฮดหลักอะไรที่เป็นองค์ประกอบส่วนต่างๆของร่างกายนะคะสำหรับแผนการเรียนวิทย์คณิตในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะก็จะเน้นในรายวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะ ซึ่งจะเป็นวิชาพื้นฐานที่อยู่ใน รายวิชาวิทย์คณิตของชั้นระดับระดับชั้นม สี่ นะคะแล้วก็เราจะเน้นทางด้านไหนอย่างอย่างเช่นระดับมัธยมต้นเนี่ยเราจะเน้นเรื่องความสนุกความท้าทายนะคะ ครูซึ่งแต่ละรายวิชาเนี่ยก็จะมีความท้าทายที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นเช่น ชีวะชีวะจะเป็นการจำคำศัพท์นะคะหรือแม้กระทั่งองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตต่างๆยกตัวอย่างเช่นพืชสิ่งมีชีวิตสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันนะคะหรือแม้กระทั่งวิชาเคมีสสารต่างๆที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยแบ่งออกได้กี่ประเภทแล้วเขามารวมกันได้อย่างไรมีพันธะอะไรบ้างนะคะแล้วธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรเราสามารถต่อยอดอะไรได้ในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่นกระบวนการหายใจกระบวนการหายใจของเรามีการเอาออกซิเจนเข้าคาร์บอนไดออกไซด์ออก แล้วคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาเนี่ยเอาไปใช้อย่างไรต่อก็จะเป็นการต่อเนื่องไปกับการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะที่พืชเนี่ยต้องเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในการสร้างอาหารของเขาต่อมันก็จะเป็นลูกโซ่อย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้สอนนักเรียนได้นะคะว่าทุกอย่างบนโลกของเราเนี่ยก็ต้องมีการเอื้อซึ่งกันและกัน มี มีความเอื้อเฟื้อนะคะก็คือทุกอย่างต้องใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ อย่างเช่นวิชาฟิสิกส์ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแรงนะคะอย่างเช่นเราผลักโต๊ะออกไปเนี่ยทำไมโต๊ะถึงเคลื่อนที่ได้นะคะหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนที่ของรถยนต์ทำไมรถยนต์ถึงเคลื่อนที่ได้ใช้การสันดาปอย่างไรการสันดาปของรถยนต์เนี่ยปล่อยแก๊สอะไรออกมาทำไมเขาถึงบอกว่ารถยนต์เนี่ยปล่อยแก๊สพิษนะคะแล้วเราเนี่ยก็จะไปต่อยอดยังไงอย่างเช่นเราต้องการสร้างวิศวะคนหนึ่งขึ้นมา ต้องกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้น้อยที่สุดเขาก็ต้องเรียนพื้นฐานตรงนี้ก่อนว่าเอ๊ะการสันดาปของรถยนต์เนี่ย เขาปล่อยแก๊สอะไรออกมาแล้วทำไมถึงปล่อยแก๊สตรงนี้ออกมาเขาสันดาปอย่างไรนะคะแล้วก็จะเป็นการต่อเนื่องอย่างเช่นบางคนวางแผนที่จะเรียนแพทย์ ก็ต้องปูพื้นฐานชีวะกับเคมีให้แน่นก่อนนะคะอย่างเช่นสรีระร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะอะไรที่สำคัญระบบต่างๆในร่างกายเป็นอย่างไรนะคะมีกี่ระบบอย่างเช่นระบบหายใจระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารนะคะแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติวันนี้เราต้องใช้พลังงานไป หนึ่งพัน แคลอรี่เราต้องกินอะไร อย่างบางคนต้องการลดน้ำหนัก ต้องลดอย่างไรให้ให้ร่างกายเนี่ยรับได้นะคะ อ่าแล้วก็ฟิสิกส์ ก็อย่างเช่นบางคนเนี่ยฟาดฝันไว้เหลือเกินว่า อยากเป็นนักอวกาศอยากทำงานในนาซา ถามว่าความฝันอย่างเงี้ยนักเรียนสามารถฝันได้ไหมฝันได้นะคะแล้วนักเรียนสามารถทำให้ได้เป็นจริงไหมก็เป็นได้ แต่นักเรียนต้องเลือกทางที่แน่ชัดเสียก่อนนะคะ ว่าอยากเรียนสายอะไร อยากทำอาชีพอะไรนะคะ ซึ่งการศึกษาของเราเนี่ยก็มันก็เปรียบเสมือนรากฝอยนะคะ ที่แตกแขนงออกไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วแต่ว่าความถนัดของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าสำหรับครูนะคะสำหรับแผนการเรียนวิทย์คณิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะคะ ที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อย นะคะ แล้วก็ อย่างกับสายอื่นๆ ก็มีประโยชน์เช่นเดียวกัน แต่นักเรียนก็ต้องรู้ด้วยว่านักเรียนชอบรายวิชาอะไร นักเรียนถนัดศิลป์ไหน นะคะ อย่างเช่น คนอยากเป็นคุณครูอยากเป็นหมอ อยากเป็นวิศวะ ครูก็แนะนำให้เรียนสายวิทย์คณิต เป็นการปรับพื้นฐานเสียก่อนนะคะ เพื่อที่นักเรียนขึ้นไปในชั้นม สี่ เนี่ยนักเรียนจะได้เลือกได้ว่าเฮ้ย ที่จริงเราไม่ได้ถนัดคณิตนี่ เราไม่ได้ถนัดฟิสิกส์ นักเรียนจะได้ปรับตัวได้ทันนะคะ สายวิทย์คณิตนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ ที่เลือกสายนี้แล้วก็ ผู้ปกครองนะคะ ก็ขอให้เชื่อมั่นนะคะ ในสายวิทย์คณิตของโรงเรียนของเรา ว่าจะทำให้ลูกของท่านเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ทางโรงเรียนแล้วก็บุคลากรของทางโรงเรียนเนี่ยจะดูแลลูก หลานของท่านเปรียบเสมือนลูกหลานของเราแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิชยาปานพันธ์คุณครูสอนสายศิลป์ภาษารายวิชาภาษาอังกฤษนะคะค่ะในการเรียนสาย ศิลป์ภาษานั้น นักเรียนก็จะมีการเรียนวิชาพื้นฐานทั่วๆไปเหมือนกับ คือคือวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั่วๆไปเหมือนกับรายวิชาอื่นๆแล้วก็แต่เราจะไม่เน้นหนักในเรื่องของการเรียนวิชาภาษาอังกฤษและภาษาจีน การเรียนวิชาภาษาอังกฤษนั้นเราจะเน้น ในการเรียนกับเจ้าของภาษาโดยตรงนะคะ ภาษาอังกฤษสามชั่วโมงของ เจ้าของภาษา แล้วก็เรียนแกรมมากับครูไทยอีกสองชั่วโมง ซึ่งเป็นการเน้นให้เด็กได้ในส่วนของภาษาในการสื่อสารนั่นเอง ในส่วนของกิจกรรมในห้องเรียนเราก็จะมีการท่องศัพท์ แล้วก็ท่องวันทั้งเจ็ดเดือนทั้งสิบสองนักเรียนต้องทราบนะคะในชั้นใน ระดับชั้นม หนึ่ง แล้วก็มี วันทั้งเจ็ดเดือนทั้งสิบสองแล้วยังมี การนับตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อย จนไปถึงเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ยากสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็มี การเขียนวันที่ เช่นการบอกลำดับที่ the first the second อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของภายในการแนะนำตัวเองกับ teacher นะคะ ว่าตัวเองชื่ออะไรนะมาจากที่ไหนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนอกห้องเรียน ก็จะพานักเรียนเนี่ยออกมาทำกิจกรรมนอกห้องเรียน เช่นตอนเช้าก่อนเข้าเรียนจะมีกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนก็สามารถที่จะออกมา พูดภาษาอังกฤษ นะคะหน้าหน้าอ่านหน้าเสาธง ซึ่ง พูดกับทุกคนเลยทั้งโรงเรียนเพื่อให้ใช้ภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ ในส่วนของกิจกรรม เพิ่มเติมเราก็จะมี English Camp ซึ่งเป็นที่ พอใจของผู้ปกครองในแต่ละระดับ นะคะมีถึงม หนึ่ง ถึงม สาม เลยนะคะ สำหรับการเรียน ภาษาอังกฤษ ในสายศิลป์ภาษานี้นะคะนักเรียนก็จะได้การ เอ่อเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนา ให้นักเรียนได้สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำได้ประจำวันได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
各位家长，大家好，我叫อดิศักดิ์โลหะเลิศ สวัสดีครับ ผมครูอดิศักดิ์โลหะเลิศครับผมสอนภาควิชาภาษาจีน สายศิลปภาษาครับผม วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับสายภาษาจีนนะครับ ว่ามี เนื้อหาอะไรที่น่าเรียนบ้าง อันดับแรกนั้นภาษาจีนหลายคนอาจจะคิดว่ายากต่อการเข้าเรียน ยากต่อการเข้าถึง แต่วันนี้เราซื้อมีเทคนิคดีๆ แล้วก็ข้อคิดดีๆกับการเรียนภาษาจีนมานำเสนอครับ จีนเริ่มแรกอาจจะคิดว่ายาก แต่ถ้าได้เราเราได้ลองเข้าเรียนแล้ว แน่นอนว่าง่าย เพราะว่าคนสอนน่ารักครับผม
君の虜になってしまえばきっと。
สำหรับภาษาจีนนะครับผมเราก็จะพัฒนาทั้งหมด สี่ ด้านนะครับ ก็คือการฟัง การพูด อ่าน เขียน ฟังเราซื้อจะสอนให้พวกเราฟังจาก สื่อมัลติมีเดียนะครับ ที่เป็นเจ้าของภาษาโดยตรง พูดแน่นอนครับว่าเมื่อเราฟังเสร็จเราจะต้องพูดเพื่อเป็นการสื่อสาร จากนั้นเราซื้อแล้วก็ เพื่อนร่วมห้องจะเป็นคนช่วยในการพัฒนาการเรียนของเด็กๆ ว่าเด็กๆมีปัญหาหรือว่ามีการไม่เข้าใจในตรงไหน อ่านเราซื้อก็จะมีเนื้อหาที่ให้นักเรียนอ่านเพื่อเป็นการพัฒนาการอ่านให้ภาษาจีนได้มีการใช้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นสำหรับการเขียนนะครับก็จะเป็นการเขียนพู่กันจีน เขียนตัวอักษรจีน เขียนยังไงให้สวย เขียนยังไงให้ถูกต้องตามหลักการเขียนภาษาจีนนะครับ ซึ่งทั้งสี่ด้านนี้ตัวเราซื้อเองเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้เรียนอย่างแน่นอนว่าเด็กๆสามารถทำได้ และนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมภายในโรงเรียน เนื่องในวันตรุษจีน เราก็จะมีการจัดกิจกรรมสำหรับส่งเสริมวัฒนธรรมเกี่ยวกับวันตรุษจีนนะครับ แล้วก็มีการนำนักเรียนไปทัศนศึกษาดูสถานที่ต่างๆ ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับภาควิชาภาษาจีนนะครับผม สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากผู้ปกครองนะครับว่า เด็กๆที่เข้ามาเรียนจีนทุกคนจะต้องได้ภาษาจีนและ สามารถนำภาษาจีนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้เราก็อยากจะพัฒนา ทางด้านการเรียนในภาษาจีน และส่งเสริมกิจกรรมสำหรับเด็กๆที่เรียนจีนทุกคน เพื่อให้เขามีศักยภาพ แล้วก็มี การพัฒนาไปในแนวทางที่ดียิ่งขึ้นขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมครูรัชพลทัศน์รัตนสิริ เป็นครูผู้สอนสายศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับก็จะพูดถึงว่าการเรียนสายศิลป์สร้างสรรค์นั้นถือว่าเป็นวิชาการซึ่ง นอกเหนือไปจากบทเรียนซึ่งเข้ากับยุคเข้ากับสมัย ซึ่งสิ่งเหล่านี้การเรียนรู้ของเด็กๆจึงต้องมีความสำคัญเพราะยุคนี้เป็นยุคของการเรียนรู้ทางแนวของเทคโนโลยี ก็อยากแนะนำให้ นักเรียนที่มีความสนใจ เรื่องของเรื่องของ ศิลป์สร้างสรรค์นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยการเรียนรู้ทั้งแนวทฤษฎีนะครับและก็แนวปฏิบัติ ซึ่งมีทั้งการเรียนรู้เรื่องของ คอมพิวเตอร์เกี่ยวกับกราฟิก การเรียนรู้เรื่องของการวาดเส้น การเรียนรู้เรื่องขององค์ประกอบศิลป์ ซึ่งทั้งสาม ทั้งสามวิชาเหล่านี้ก็จะถูกนำมาประยุกต์ รวมเข้าด้วยกัน เพื่อเป็นการเรียนรู้ที่ให้ความสมบูรณ์แบบ เป็นพื้นฐานให้กับนักเรียน ในการเรียนรู้เรื่องของศิลป์สร้างสรรค์ในระดับประถมมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อก้าวไปสู่การศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายศิลป์ประยุกต์ นอกจากนั้นแล้ว การเรียนศิลป์สร้างสรรค์นั้นก็จะ ต่อยอดไปสู่การเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยต่อไปครับ สำหรับการเรียนรู้เรื่องของรายวิชาที่ครูรัชพลสอนอยู่ก็คือเรื่องของรายวิชา วาดเส้นและองค์ประกอบศิลป์ ซึ่ง คุณครูก็จะ วางพื้นฐานนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยการเรื่องของเริ่มต้นโดยการใช้ดินสอ ดินสอดำนะครับเป็นการปูพื้นฐานเบื้องต้นให้กับนักเรียนนักเรียนบางคนก็มีพื้นฐานมาบ้างบางคนมีความสามารถมีพรสวรรค์ ก็แตกต่างกันไปบางคนเรียนรู้เพราะ ชอบเพราะอยากเรียน คุณครูก็ จะ แบ่งเด็กต่างๆออกเป็นขั้นเป็นตอน ว่าเด็กแต่ละคนนั้นความรู้ความสามารถไม่เหมือนกัน ก็จะมีวิธีการสอนเรื่องของการวาดเส้นพื้นฐาน ปูพื้นฐานให้เขาในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเป็นดินสอ พอพอขึ้นมัธยมศึกษาปีที่สองก็จะเป็นเรื่องของปากกาดำอันนี้เพื่อฝึกความมั่นใจ พอดินสอแล้วดินสอยังลบได้แต่ปากกาดำลบไม่ได้ก็จะเป็นการฝึกความมั่นใจของเด็กๆพอเข้าสู่มัธยมศึกษาปีที่สามเรื่องการวาดเส้นก็จะไปถึงเรื่องของสีโดยเริ่มจากดินสอสีแล้วก็ใช้สีน้ำสีโปสเตอร์อันนี้ก็คือเป็นการเรียนรู้เครื่องเรื่องของการวาดเส้นจากง่ายไปหายาก ในแต่ละระดับชั้นครับ นอกจากวิชาวาดเส้นที่ครูสอนแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของวิชาองค์ประกอบศิลป์ องค์ประกอบศิลป์นับว่าเป็นศาสตร์สำคัญทางด้านศิลปะ การจะวาดรูปได้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนั้น องค์ประกอบศิลป์หรือทัศนธาตุการนำมาจัดมาวาง ให้เกิดความสวยงามนั้น ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนทางสายศิลป์สร้างสรรค์ คุณครูก็จะสอนเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ขั้นต้นตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มัธยมศึกษาปีที่สองและมัธยมศึกษาปีที่สามไล่ลำดับความยากง่าย ความรู้ความเข้าใจตาม ระดับชั้นเป็นตามอย่างของ องค์ประกอบศิลป์หลักๆ เป็นการปูพื้นฐานให้กับนักเรียนในการไปศึกษาศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทางทางศิลป์ประยุกต์ต่อไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูคิดว่า สิ่งที่ครูสอนไปนั้นก็จะเกิดประโยชน์ให้กับนักเรียนที่มีความคิดว่าตัวเองเลือกทางนี้รักทางนี้อยากจะไปทางนี้ จะได้มีความมั่นใจ และครูอยากฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านครับว่า คุณครูพยายามที่จะสอนนักเรียนให้ตามลำดับความขั้นตอนความยากง่าย หลายคนอาจจะมองว่ากลัววิชานี้กลัวจะทำไม่ได้กลัวจะเรียนรู้แล้วไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการแต่ว่าการเรียนก็ต้องมีการปรับระดับต่างๆให้มันเหมาะสมกับผู้เรียนเพราะฉะนั้น จึงแจ้งผู้ปกครองว่าขอให้ทุกท่านสบายใจนะครับในการที่ลูก เลือกการเรียนรู้ทางด้านศิลป์สร้างสรรค์เพราะว่าเขา มีความตั้งใจก็อยากให้ผู้ปกครองทุกท่านช่วยกันสนับสนุนเขาให้บรรลุสิ่งที่เขาต้องการตามที่เขาใฝ่ฝันครับ
สวัสดีครับครูอ๋องนะครับบุรพาจินดาน้อยเป็นครูสายวิชาศิลป์สร้างสรรค์สายศิลป์สร้างสรรค์เรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับซึ่งจะสอนโปรแกรม Photoshop Illustrator นะครับ ครับอย่างเช่นโปรแกรม Illustrator ที่ผมสอนก็คือนำไปใช้วาดรูปซึ่ง Illustrator นะครับเป็นโปรแกรมวาดรูปนะครับจากที่เราวาดในกระดาษปกติเปลี่ยนเป็นวาดในคอมพิวเตอร์ในส่วนโปรแกรม Illustrator นะครับที่ผมสอนนะครับเด็กๆสามารถนำไปต่อยอดโดยการวาดสติกเกอร์ลายนะครับวาดภาพเหมือนใน คอมพิวเตอร์ หรือภาพประกอบนะครับในหนังสือ และมีการสอนถ่ายภาพนะครับถ่ายวิดีโอมีการสอนตัดต่อ หนังสั้น ครับผม อ่า ซึ่งนักเรียนบางคนนะครับ เอ่อขอโทษครับ ซึ่งนักเรียนบางคนที่ต้องการที่จะไป ซึ่งเรียนบางหลายเอ่อซึ่งนักเรียนบางคนสามารถนำไปต่อยอดโดยการ ถ่าย TikTok นะครับ ถ่ายหนังสั้นได้ หรือจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ครับ อ่าหรือจะเป็น หรือจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ครับ โอเคนะ ทางศิลป์สร้างสรรค์นะครับมีความพร้อม ในการจัดการเรียนการสอนนะครับให้นักเรียนนะครับได้นำความรู้นี้ไปต่อยอดได้ในชีวิตประจำวันครับ
สวัสดีค่ะคุณครูชื่อคุณครูจินดานะคะ ครูสอนสายทั่วไป ปีนี้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นับว่าสายทั่วไปเนี่ยเปิดเป็นปีที่สามแล้วค่ะ สายทั่วไปเรียนวิชาพื้นฐาน เหมือนสายอื่นนะคะมีแต่ที่แตกต่างกันก็คือวิชาเพิ่มเติม สายทั่วไปจะเรียนวิชาเพิ่มเติมก็คืออาหารสถาบันแล้วก็งานช่างงานประดิษฐ์ ทั้งสองวิชานี้นะเรียนจะจะเรียนสัปดาห์ละสองชั่วโมงทั้งสองวิชานี้มีทั้งภาคทฤษฎีและก็ปฏิบัตินะคะอย่างอาหารสถาบัน นะจะเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อ เลือกซื้อวัตถุดิบ การเตรียมวัตถุดิบในการประกอบอาหาร แล้วก็วิธีการประกอบอาหาร นักเรียนจะได้เรียนรู้จริงในการปฏิบัติ ลงมือปฏิบัตินะคะ เอ่ออย่างประกอบอาหารเนี่ย ประกอบอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่ม และมีการจัด การจัดและตกแต่งอาหาร วิชาอาหารสถาบัน นักเรียนจะได้เรียนรู้ ถึงการเลือกซื้อ อาหาร วัตถุดิบค่ะ เลือกซื้อวัตถุดิบ การเตรียม อาหาร แล้วก็การประกอบอาหาร นะ เอ่อเขาจะนำความรู้อันนี้ที่จริงแล้วอันนี้เป็นทฤษฎี นะคะเด็กจะลงมือปฏิบัติในช่วงปฏิบัติโดยนำความรู้จากทฤษฎีเนี่ยมาใช้ ตอนตอนเรียนปฏิบัติ นะ เอ่อเด็กเขาก็จะไปซื้อ วัตถุดิบ วัตถุดิบต่างๆมาเตรียมพร้อมที่จะประกอบอาหาร อาหารที่ที่เด็กๆประกอบก็ ในชั้นม หนึ่ง ก็จะ มีอาหารจานเดียว นะมีขนมไทยๆเครื่องดื่มนะคะ อีกวิชาหนึ่งคุณวิชาหนึ่งก็คืองานช่างงานประดิษฐ์ คุณครูจัดให้สอดคล้องกับวิชาอาหารสถาบัน นะสอดคล้องกับวิชาอาหารสถาบันอย่างอย่างนักเรียนได้ปฏิบัติ ขนมไทย เขาก็นำความรู้จากการทำกระทง นะกระทงใบตองมาใช้ ในการประกอบอาหาร หรือการเลือกซื้ออย่างเนื้อเนื้อหมู นะคะเนื้อเนื้อหมูมาประกอบอาหารคาวก็นำอาหารคาววันนี้ที่ที่ปรุงสำเร็จแล้วเนี่ยมาใส่ในภาชนะซึ่งเป็นการจัด นะคะเป็นเป็นการจัดอาหารให้เหมาะสมกับลักษณะอาหาร การตกแต่งอาหารก็คือทำอาหารให้สวยงามโดยการ แกะสลัก นะคะเด็กม หนึ่ง ก็จะเรียน แกะสลักพื้นฐาน นะพวกแตงกวาพวกต้นหอม มะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะมามามาใช้ นะ งานประดิษฐ์ก็ยังมีการพับผ้าเช็ดปาก ก็จะสอนการพับผ้าเช็ดปาก แล้วก็มารยาทในการใช้ แล้วก็สอนการจัดตกแต่งการ การจัด โต๊ะอาหารสำหรับครอบครัวให้เอาไปใช้ในในในครอบครัว นะคะโดยนำอาหารเนี่ยมาจัดวางบนโต๊ะอาหารอย่างเหมาะสม ผู้ปกครองก็ทราบแนวทางการเรียนรู้ ของสายทั่วไปพอสมควรแล้วนะคะนักเรียนสามารถนำความรู้ได้ได้ความรู้แล้วก็ฝึกประสบการณ์สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะต่อต่อยอดนะในการเรียนต่อหรือประกอบอาชีพได้ นะคะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อณัฐริกาพับเจริญสุขนะคะ หรือครูนิ้งค่ะ ครูสอนในรายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ในส่วนรายวิชาภาษาไทยนั้นนะคะ ครูก็จะมุ่งเน้นพัฒนาการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักภาษา วรรณคดี และทักษะทั้งสี่ด้านที่เราจะต้องรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การดู การพูด การเขียนนะคะ นักเรียนจะได้รับทักษะทั้งสี่ด้านที่ครูจะสอนให้เราได้เข้าใจ และมีการพัฒนาความรู้ที่หลากหลายในหลายๆด้านนะคะทำให้วิชาภาษาไทยเนี่ยในความคิดนักเรียนอาจจะดูว่าเป็นวิชาที่ยากน่าเบื่อเนื้อหาสาระเยอะ แต่สำหรับครูนั้นจะเพิ่มกิจกรรมนะคะ ในชั้นเรียนในระหว่างชั่วโมงอาจจะสอดแทรกกิจกรรมไป แล้วก็จะมีเนื้อหาสาระรวมอยู่ด้วยทำให้วิชาภาษาไทยนั้นดูไม่น่าเบื่อ แล้วก็เป็นวิชาที่น่าสนใจค่ะ
สวัสดีค่ะ รองละพัฒน์ทัศน์รัตนสิรินะคะ หรือชื่อเดิมก็คุณครูนงเยาว์รักพ่วงค่ะ คิดว่า นักเรียนและก็ผู้ปกครองบางท่านอาจจะจำได้นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำคุณครูหัวหน้าระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งทับสองทับสามและทับสี่นะคะ ตรงส่วนนี้อาจจะมีทับห้าก็ขึ้นอยู่กับความเมตตาของท่านผู้ปกครองหลายๆท่านที่ยังคิดว่าโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาเป็นสถานที่ให้ความรู้บุตรหลานของท่าน นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวศรีรัตน์บุญเกื้อนะคะ เป็นครูประจำชั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ ประจำสายวิทย์คณิตนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิชยาปานพันธ์ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองสอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ Welcome to ประเทืองทิพย์วิทยาสกูล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูยุพินวงศ์กวิน สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูยุพินวงศ์กวินเอ๊ะเดี๋ยวบอก สวัสดีค่ะนักเรียน อะไรคะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูยุพินวงศ์กวินนะคะ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เปิดเทอมเรามาเจอกันกับคุณครูยุพินกับการเรียนสายทั่วไปนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนิ้งนะคะณัฐริกาพับเจริญสุขค่ะ ครูสอนในรายวิชาภาษาไทย และเป็นครูประจำชั้นใน มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสามนะคะเออเป็นสายการเรียนทั่วไปค่ะ อยากให้นักเรียนนะคะ เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ ครูไม่ดุครูใจดีค่ะ